และคุณพาคุณผู้ชมไปดูเรื่องของการช่วยเหลือกันบ้างค่ะ ที่ส่งต่อทานน้ำใจนะคะ จากมูลนิธิมิราเคิล ออฟไลฟ์มอบถุงยังชีพ โครงการน้ำพระทัยพระราชทาน และโครงการหนึ่งในช่วยเหลือผู้ประสบภัย นายรัฐพลนราดิศรผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยาให้การต้อนรับ ร้อยตำรวจโทมนัสโนนุชประธานมูลนิธิมิราเคิล ออฟไลฟ์ประธานสภาสังคมสงเคราะห์แห่งประเทศไทย ในพระบรมราชูปถัมภ์ในการมอบสิ่งของถุงยังชีพตามโครงการ น้ำพระทัยพระราชทาน และตามโครงการหนึ่งใจช่วยเหลือผู้ประสบภัย ซึ่งมูลนิธิมิราเคิล ออฟไลฟ์ร่วมกับสภาสังคมสงเคราะห์แห่งประเทศไทย ในพระบรมราชูปถัมภ์และสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลได้ดำเนินโครงการตามพระราชดำริที่ทรงห่วงใยพระสกนิกรชาวไทยทุกพื้นที่ เนื่องจากในปัจจุบันมีหลายจังหวัดประสบความเดือดร้อนจากทุกภัยต่างๆ จึงได้ดำเนินการจัดโครงการน้ำพระทัยพระราชทานและโครงการหนึ่งใจช่วยเหลือผู้ประสบภัยขึ้น
โดยมูลนิธิ Miracle of Life มีกำหนดการมอบสิ่งของถุงยังชีพให้กับราษฎรในพื้นที่จังหวัดพะเยาจำนวน ห้าร้อย ชุด ณ วัดป่าพุทธชินวงศาราม หรือว่าม่อนพญานคราช อำเภอภูกามยาว จังหวัดพะเยา โดยมีร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่า สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเขตหนึ่งจังหวัดพะเยา และผู้เกี่ยวข้องเข้าร่วมกิจกรรมนั่นเองครับ